โลกของเราเนี่ยเราเคยอยู่เคยอาศัยกันมานานแสนนาน ถ้าเราเชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อบาป เชื่อผลของบาปของบุญแล้วเนี่ย เราจะเชื่อว่าการเกิดมาในโลกนี้ มันเป็นผลต่อเนื่องกันมาในอดีต ถ้าอดีตไม่มี ตัวปัจจุบันจะมีได้ยังไง เดียวกันฉะนั้นเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคตเป็นของเกี่ยวเนื่องกัน นะความจริงเราต้องอาศัยหลักความจริงมันมาประยุกต์กันอย่างนี้มาพิจารณากัน ว่าเรื่องอดีตที่เป็นมาเป็นอย่างไร ถึงเราไม่มีญาณหยั่งรู้ ตามหลักสภาพเป็นจริงของจิตโดยตรงก็ตาม แต่เราก็ต้องอาศัยหลักเหตุผลพิจารณากัน สำหรับพิจารณากรรม กรรมต่างๆมาให้ผลแก่มนุษย์ที่เกิดมาเป็นอย่างไร ทำไมคนเราเกิดมาแล้วจึงไม่มีความสม่ำเสมอกัน ทำไมคนบางคนรวยก็แสนรวยบางคนสติปัญญาก็ดีแสนดีบางคนก็มีปัญญาต่ำทราม แต่บางคนก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาบางคนก็ไม่มีไม่เอาอะไรเลย ทั้งที่ว่าเป็นญาติ พี่น้องพ่อแม่เดียวกันก็ยังแยกทางกันไปคนละทิศคนละทาง บางคนก็ฝักใฝ่ในคุณธรรมปฏิบัติธรรม แต่บางคนก็อาจจะ เจเอ็นเดียไปทางพวกโจรก็ได้พวกคนพาลไปก็ได้ นี่ถ้าว่าเกิดแต่ก้อนเลือดแห่งเดียวกัน นี่คือเพราะว่าจิตใจเราเนี่ยมันเป็นมาตามกรรม เพื่อให้ เป็นไปตามบุญกุศลของคนคนนั้นให้เอ็นเอียงไปตามธรรมชาติของนิสัยเดิมของคนในอดีต ถ้านึกเรื่องอดีตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องนึกว่าหลักความจริงเป็นมาอย่างนี้ บุคคลเรา สร้างนิสัยมาอย่างไร เมื่อเกิดมาในยุคนี้สมัยนี้ นิสัยเดิมที่เราสร้างมาแล้วก็ย่อก็ย่อมมีความผูกพัน ทำให้จิตใจตัวเองเอ็นเอียงไปทางที่ ดีหรือไม่ดี นี่เป็นบ่อเป็นบ่อเหตุที่จะให้สังเกตได้ว่า เราไม่มีญาณหยั่งรู้ก็ต้องเอาเหตุความจริงหลักความจริงมันเปิดเผยอยู่ทุกวันนี้มาว่ากัน